ครั้งแรกสถิติของสวนเลยห้าไร่สิบห้าตันขึ้นนะครับผมแต่ก่อนถ้าเป็นคนรุ่นเก่าโอ้โหหาที่นู้นทีที่นู้นทีแล้วมาจับลองผิดลองถูกในแปลงบางครั้ง success มั่งไม่ประสบความสำเร็จบ้างหรือว่าได้นิดหน่อยอย่างเงี้ยครับผมต้องมาบูรณาการกันหลายพื้นที่ทีเนี้ยถ้าเป็นดวงตะวันเพชรจบที่เดียวครับก็คือตั้งแต่ปลูกยันเก็บเกี่ยวและดูแลหลังจากเก็บเกี่ยวครบเลยครับผมผมขาดไม่ได้คือไฮโดรเมทนะครับผมไฮโดรเมทมิกของดวงตะวันอันนี้ ขาดไม่ได้ทุกครั้งที่ผมพ่นยานะครับผมเพื่อลดต้นทุนและให้ต้นทุเรียนสมบูรณ์ ผมจตุพลตองใจนะครับผมชื่อเล่นชื่อตูนนะครับผมปัจจุบันดำรงตำแหน่งประธานทุเรียนแปลงใหญ่ของลานกำแพงเพชรนะครับชื่อสวนคือสวนสุขุมนะครับผมทำอยู่ยี่สิบไร่แต่ก่อนเลยพื้นที่คลองลานเราเนี่ยครับผมทั้งหมดเนี่ยทั้งป่ายางเอ่ยทั้งทุเรียนที่เกิดมาเนี่ยเมื่อก่อนเป็นส้มเขียวหวานบางมดนะครับผมคือปลูกส้มเขียวหวานที่แรกราคาดีนะครับผมโลยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบบาทภาคหลังๆแล้วครับผมเหลือกิโลละสองบาทคุณพ่อก็เลยบอกว่าโอ้โหโลสองบาทนี่ค่าจัดการค่าปุ๋ยค่ายาเราก็ไม่คุ้มนะครับผมพ่อเขาเลยครับเกิดความคิดที่ว่าชอบกินทุเรียนแต่แรกนะครับผมก็เลยปลูกทุเรียนข้างหลังขึ้นมานะครับผมแซมกับต้นส้มก่อน พอปีสองห้าสามแปด ได้เลยครับตัดต้นส้มหมดเลยนะครับผมเหลือแต่ทุเรียนเต็มเต็มพื้นที่เลยครับผมก็จะกลายเป็นแปลงแรกของคลองลานที่เราปลูกนะครับผมมาจนถึงทุกวันนี้นะครับผมก็อายุร่วมๆปีนี้ก็สามสิบปีพอดีครับครับผมเดิมทีก็อย่างที่บอกเมื่อกี้คือชอบทานทุเรียนแล้วเราปลูกนะครับผมองค์ความรู้จริงๆเราไม่มีครับเราเกิดจากว่าลองผิดลองถูกคือเราหนึ่งดูแลส้มมาก่อนนะครับผมการใช้ปุ๋ยใช้ยาแล้วก็คิดว่าเออไม้ผลมันเหมือนกันผลไม้เหมือนกันน่าจะทำง่ายเหมือนกันนะครับผมก็เลยลองปลูก ปีแรกปีที่สองปีสามปลูกโอเคโตดีพอปีที่สี่องค์ความรู้เราไม่มีครับ เผลอแป๊บเดียวเอ๊ะทำไมต้นยืนต้นเหี่ยวตายรากเลิกอะไรดูแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรพอดูอีกทีครับด้วงเจาะโคนต้นเต็มหมดเลยครับตายไป สองสาม ต้นเหมือนกันก็เพิ่งรู้ว่าอ๋อเราต้องฉีดยาพ่นด้วงพ่นหนอนด้วยอันนั้นคือศัตรูพืชตัวแรกที่เรารู้จักมันในแปลงนะฮะ พอปีต่อๆไปเราปลูกเราปลูกนะครับผมเจออากาศหนาวบ้างนะครับผมพืชชะงักบ้างเราก็หาความรู้โดยที่ว่า ลองผิดลองถูกมาโดยตลอดแต่ก่อนนะคือเกษตรในพื้นที่ก็ไม่ได้ทำทุเรียนเราไปเดินเข้าไปขอความรู้เขาเขาก็ เอ๊ะไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าต้องแก้ไขไงคือไม่มีคนทำทุเรียนเป็นอะเอาง่ายๆก็เลยส่วนผมเนี่ยก็เลยเกิดการมาลองผิดลองถูกมาตลอดเป็นองค์ความรู้ที่เราสามารถประสบการณ์เนี่ยที่เราได้มาคือได้ด้วยตนเองครับผมทำมาปรับปรุงมาเรื่อยๆจนเกิดทุกวันเนี้ยต้นทุเรียนเราอย่างที่เห็นข้างหลังครับผมก็จะดูแล้วเข้ามาก็จะสวยงามสมบูรณ์นะครับผมอ่าเกินก่อนดวงตะวันเพชรแต่ก่อนเนี่ยคือผมใช้บริษัทหนึ่งอยู่ต้นทุนการผลิตผมค่อนข้างที่จะสูงผมก็เลย search ใน Facebook มานะครับผมช่วงปีหกสามนะครับผม search Facebook ว่าว่าเอ๊ะเราจะมีปุ๋ยอะไรเนาะที่มาช่วยเราลดต้นทุนในที่นี้ได้เนื่องจากบริษัทหนึ่งที่เราใช้อยู่มันแพงมากปีนึงก็หมดหลายหมื่นแล้วผมไป search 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 ในข้อมูลมาก็เจอปุ๋ยเกตของบริษัทดวงตะวันนะครับผมโบลอนของดวงตะวันอ่ะผมก็สั่งยกกระสอบมาเลยครับ ยี่สิบห้าโลยี่สิบห้าโลสั่งมา สี่ห้า ตัวใช้ทั้งปี พอนี้เราใช้จริงแล้วเราก็เห็นว่าเอ๊ะ มันก็ให้ผลไม่ต่างกันกับที่เราใช้นะ แต่ต้นทุนเราเยอะลดเยอะนะอะไรเงี้ยจากนั้นมาผมก็รู้จักดวงตะวันเพชรมาโดยตลอดผ่าน Facebook สั่งผ่านเพจตลอดจนถึงทุกวันนี้ครับผม ดวงตะวันเพชรก็คือผมยอมรับนะว่าเขาให้ความรู้ตรงที่ว่าหนึ่งหลักการวิทยาศาสตร์นะครับผมไม่ได้พูดแบบว่าหนึ่ง สอง สามเป็นสี่ สี่ ห้า หกเป็นห้าอย่างนี้ไม่ใช่คือเกิดการทดลองให้เห็นภาพจริงว่าแต่ละอย่างแต่ละอย่างเข้ากันได้เข้ากันไม่ได้คือทำให้เห็นแต่ถ้าบาง บริษัททำมาทำมาคือพูดมาแต่เขาเรียกว่าการพิสูจน์ทราบเราไม่รู้เราไม่ทราบนะครับว่าจะเป็นแบบนั้นไหมคือเราต้องไปเสียเวลาทดลองเองอีกถ้าเราไม่เกิดจากการดวงตะวันเพชรทดลองทำให้เราดูเบื้องต้นเราต้องไปทดลองหนึ่งปีหนึ่งปีถ้าเราลงทุนไป หนึ่งร้อยบาทเราได้คืนไม่ถึงห้าสิบบาทก็ถือว่าเราขาดทุนละแต่วันนี้ถ้าเป็นดวงตะวันเพชรผมลงทุนหนึ่งร้อยบาทผมได้กลับมาสี่ร้อยบาทถือว่าผมพอใจครับแต่ก่อนถ้าเป็นคนรุ่นเก่าโอ้โหหาที่นู่นทีที่นู่นทีแล้วมาจับลองผิดลองถูกในแปลงบางครั้ง success มั่งไม่ประสบความสำเร็จมั่งหรือว่าได้นิดหน่อยอย่างเงี้ยครับผมต้องมาบูรณาการกันหลายพื้นที่ทีเนี้ยถ้าเป็นดวงตะวันเพชรจบที่เดียวครับก็คือตั้งแต่ปลูกยันเก็บเกี่ยวและดูแลหลังจากเก็บเกี่ยวครบเลยครับผมดวงตะวันเพชรตอนนี้เขาก็มีทางของคุณปังนะครับผมทางควายดำการเกษตรนะครับเป็นผู้ทดลองให้เราละนะครับผมคือปุ๋ยยาแต่ละตัวเนี่ยดีจริงไม่ดีจริงอ่ะต้องดูผลการทดลองว่าเขาทดลองและเทียบให้เราเห็นว่าการเข้ากันของธาตุนู้นธาตุนี้เผื่อบางท่านนะครับไม่ได้เรียนวิทยาศาสตร์มาไม่ได้จบวิทย์มาหรือไม่มีองค์ความรู้เลยการเข้ากันของธาตุบางท่านท่านซื้อ ตัวกอมาใส่ลงตัวขอไปพร้อมกันบางครั้งกอกับขออัดไปด้วยกันไม่ได้ท่านใส่ให้ไปปุ๊บก็เปลืองต้นทุนท่านละปีนี้ปีหกแปดก็ถือว่าเป็นปีที่ทำทุเรียนค่อนข้างจะยากตั้งแต่หนึ่งเราเจอ ฝนมาไวปีนี้นะครับผมปกติฝนกำแพงเพชรเนี่ยเราจะมาประมาณกลางมีนาคมปีนี้กลางกุมภาเรามาละก็จะเป็นช่วงที่ห่างแยะหรือเราปัดดอกนะครับผมแล้วก็หนาวนานหนาวนานที่เนี้ยพฤศจิกาเนี่ยของเรานี่หนาวหนาวทุกๆครึ่งเดือนนะครับผมหนาวครึ่งเดือนเว้นอุ่นสิบวันแล้วหนาวครึ่งเดือนอย่างเงี้ยตลอดนะครับผมทำให้ดอกที่มันมาระยะไข่ปลาตาปูเหยียดหนูอะฝ่อนะบางต้น ไปไม่ทันถึงพวงมะเขือพวงเล็กเงี้ยครับผมก็จะฝ่อยุบหมดทีเนี้ยผมได้ดวงตะวันเพชรมาจัดการในแปลงในเรื่องของธาตุอาหารคีเลตเอยอะมิโนเอยนะครับผมน้ำตาลทางด่วนที่เขานำมาให้เราเนี่ยคือ กินนิดกินน้อยนะครับผมจุ๊บจิ๊บทุเรียนนะเราจะไม่ใช้อะไรเยอะแยะมากมายทุเรียนเนี่ยเราป้อนขยันป้อนอย่างนิดอย่างหน่อยพอลดต้นทุนเราครับนะครับผมแต่เราให้ความถี่เข้าช่วยทางดินที่เราใช้แน่ๆนะครับผมปีนี้อยู่ใช้อยู่สามตัวผมขอแนะนำตัวแรกเลยคือฝนเยอะผมใช้ศูนย์ยี่สี่ยี่สี่นะครับผมศูนย์ยี่สี่ยี่สี่อย่างที่บอกคือเราปรับซีเรโชนะครับผมสวนสุขุมไม่เคยใช้สารแพคโคนะครับถามร้านค้าที่ไหนได้เลยคำว่าแพคโคผมไม่เคยรู้จักผมบอกทุกแปลงเลยไม่เคยรู้จักไปอุตรดิตถ์ไปสุโขทัย ให้ความรู้ที่อื่นมาเขาบอกว่าเอ้าไม่ใช้แพคโคออกได้เหรอ แล้วทำไมออกก่อนได้ด้วยล่ะผมก็บอกว่าเราไม่จำเป็นต้องใช้แพคโคถ้าเรารู้องค์ความรู้การจัดการก็คือหนึ่งปรับซีเรนโชให้ห่างที่สุดเลยนะครับก็คือผมใช้ศูนย์ยี่สี่ยี่สี่มานะครับผมก็คือซีเรนโชเราทราบอยู่แล้วช่วงนั้นเรามีฝนนิดนึงมาเนาะอ่าไนโตรเจนในอากาศมันมีอยู่แล้วเราก็เอาศูนย์ยี่สี่ยี่สี่ใส่เลยครับผมอ่าก็ได้ดอกมาไวผมก็ได้ดอกตั้งแต่พฤศจิกาแล้วนะครับผมพอดอกมานะครับผมต่อไปแล้วก็สิบสอง สิบสอง สิบเจ็ดที่ผมใช้อยู่นะครับผมทุกวันนี้ก็คือใช้อยู่ตั้งแต่ใบแรกด้วยซ้ำนะที่ผมใช้อะนะครับผมฝนเยอะ อย่างที่ผมบอกไนโตรเจนในอากาศมีแล้วผมก็ปรับเจนโชตั้งแต่ใบชุดแรกอย่างน้อยใบชุดแรกขอให้เป็นหนึ่ง หนึ่ง สองก็ได้หนึ่ง หนึ่ง สามก็ได้เพื่อใบต่อไปอ่ะมันจะสะสมสะสมอาหารได้ทันนะครับผมก็เลยใช้สิบสอง สิบสอง สิบเจ็ดคือนี้ใช้ตั้งแต่ ใบแรกเหมือนกันนะครับผมสะสมอาหารได้นะครับผมบำรุงช่วงไข่ไก่นะครับผมจะขึ้นลูกได้นะครับผมแล้วก็เบ่งพูนะครับผมสิบสอง สิบสอง เจ็ดเนี่ยก็ถือว่าได้ทั้งสีได้ทั้งเนื้อนะครับผมได้รสชาติถือว่าโอเคครับแล้วอีกตัวที่ผมใช้ตลอดก็คือแปดยี่สี่ แปดยี่สี่ผมก็ใช้เล็กๆน้อยๆนะครับตอนที่เป็นไข่ไก่ผมก็จะใช้อยู่นะครับผมประมาณต้นหนึ่งถ้าสามสิบปีของผมนี่ต้นหนึ่งก็ประมาณ สี่ห้า ขีดนะครับผมให้เลี้ยงตลอดทุกๆสิบวันสามครั้งที่ผมให้อยู่ ผมก็จะใช้ประมาณนี้แล้วก็ส่วนทางใบผมขาดไม่ได้คือไฮโดรเมตนะครับผมไฮโดรเมตมิกของดวงตะวันอันนี้ ขาดไม่ได้ทุกครั้งที่ผมพ่นยานะครับผมเพื่อลดต้นทุนและให้ต้นทุเรียนสมบูรณ์หนึ่งกิโลได้สี่สิบถังนะครับผมแล้วก็แคลเซียมด้วยนะครับผมอ่าแค่นี้แคลเซียมคีเลตกับไฮโดรเมต มิกสองอย่างใส่เข้าไปด้วยนะครับผมแล้วก็อาจจะมีเสริมเติมคืออะมิโนนะครับผมอะมิโนรวมของทุเรียนไปนะครับผมส่วนน้ำตาลทางด่วนผมใช้ผมใช้ตัวที่ว่าระยะวิกฤตนะครับที่ผมใช้อยู่คือหนึ่งฟ้าปิดนานๆนะครับสองอากาศหนาวนะครับผมสามช่วงที่ฝนตกช่วงที่กำลังเป็นไข่ปลาตาปูเหยียดตีนหนูแล้วก็ช่วงที่เป็น หางแย้นะครับผมใช้เรื่อยๆนะครับผมแล้วก็การขึ้นลูกขึ้นทรงของเขาผมก็ใช้แต่ว่าผมใช้ไม่เยอะผมผสมอย่างนิดอย่างหน่อยครับนะครับผมก็ทำให้ต้นทุเรียนผมเนี่ยสมบูรณ์นะในที่นี้คือสมบูรณ์มากในพื้นที่นะครับใครมาเห็นก็ถือว่าสวยอันนี้ผมเก็บไปแล้วนะครับก็ถือว่าสวยนะครับแล้วก็ผลเขาเรียกว่าเปอร์เซ็นต์ต่อไร่นะครับผมปีนี้ของผมได้สิบห้าตัน up ประมาณห้าไร่ก็ผมตีสิบห้าตันกลมๆนะครับผมก็อยู่ประมาณสามไร่ละสามตันเบื้องต้นนะครับผมแต่แต่แต่คาดว่าอยู่ประมาณยี่สิบเกือบยี่สิบได้ครับเพราะต้นผมสามสิบปีสิบกว่าปียี่สิบปีก็จะแบกกันอยู่ประมาณร้อยกว่าลูกได้นะครับผม ครั้งแรกสถิติของสวนเลยห้าไร่สิบห้าตันขึ้นนะครับผมอ่าส่วนผมสวนสุขุมนะครับผมสามารถ search Google พิมพ์ได้ครับสวนสุขุมทุเรียนคลองลานนะครับก็จะเป็นสวนแรกของจังหวัดกำแพงเพชรนะครับอ่าทุเรียนสวนสุขุมเราทำในที่นี้คือทำให้คนไทยได้ทานนะครับเราทำทุเรียนที่แก่แน่ๆแหละนะครับผมมีการเคลมมีการ service ลูกค้าหลังการขายตลอดนะครับดวงตะวันเพชรสามารถช่วยคุณลดต้นทุนได้และเพิ่มผลผลิตได้แน่นอนครับผมเพราะว่าทุกวันนี้ทุกท่านทำทุเรียนอ่ะผมเข้าใจเลยความหมายนิยามนี้ที่ท่านคิดว่าลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตยังไงนะครับผมมาที่ดวงตะวันที่เดียวครับรับรองจบแน่นอนครับ
ดวงตะวันเพชร พลังที่มั่นใจ ในทุกพื้นที่ทั่วไทย ทุกพลังจะเติบโต ไม่ว่าที่ไหน ทุกตะวันเพชรเคียงข้าง ทุกคนที่ใช้เรารู้ว่าเราให้ได้ทุกอย่าง